กูสั่งบ่ได้บ่ ลองก็ลองโดนก็มู่ภาษาลองเสียงพ่อเปเปนี่
เอาอัน ให้ถามได้ล่ะ
ถามมาจากไหนถามโลด
ขึ้นมาหาพอมึงตีย่ำดิ ย่ำหัวหน้าเขาเอาอยู่
หัวหน้ากับหัวหน้าถอนบ่มีลูกน้องที่ไปสั่งหมาตัวใดอยู่หัน
เอาให้กูเป็นหัวหน้าแน่ว่าเป็นหัวหน้ามันจะมีลูกน้องที่มึงเอาออกไป
บันเฮาลองกันสั่นว่าเต้าเสียงเหลือเสียงไหลเดี๋ยวบังจะของวันหมาเหี่ยวเส้นสังกะสี
เอากูก็บ่อยาก
เต้นอยู่จังสีเต้นอยู่จังสีวันงาไม่แห้ง
เอาปากกานี้มึงขึ้นมาให้กูพักแค่บัดนี้มึงบ่ถือเลขตี
บ่ถือดอก เบ้าขึ้นว่าสันเบ้าขึ้นว่าสันอีแม่เอ้ย
มาจังไหนตัวนี้
แนวอยู่แนวกินแนวอยู่แนวกิน ย่านตะลูกน้องบ่ได้อยู่ได้กินมีแต่แนวดีๆมาสู่ลูกน้องกินว่าสันเพิ่นว่า
อ้าว มึงมากูรับงานมันเหลือกำไรเหลือพ่อป่านสิมาแจกเงินสัปดาห์ติมึงมาตัวนี้นั่นน่ะ
มันสิไปเหลือได้ยังไงบ้านได้มีมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษมื้ออื่นอยู่นครพนมพุ่น
กูก็รับงานศิลาเฮ็ดวงปีแรกก็ทำใจเอาลาเวทีปีนี้เขาก็เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตเขาเป็นหมอลำเนาะเขาเป็นคอนเสิร์ตเด้
มันสิไปเหลือได้ยังไงรับงานโดดจังหานี่
โดนแบบไหน
มื้อนี้อยู่ศรีสะเกษมื้ออื่นอยู่นครพนมมื้ออื่นอยู่นครพนมมื้อฮื้ออยู่สระบุรีพุ่นละอีแม่มันมีอยู่ติ
อ้าวมึงก็ไปด่าบักอ้วนตึงรับงานตัว กูบอกว่าเดือนนึงต้องมี20งานขึ้นไป คนแม่มึงนี่รับงาน500กิโลพนาหากันโอ้ย
20กับ20อยู่ เจ้าก็เบิ่งสังขารรถบัสเจ้าแน่นอนน่ะ
มันเป็นจังไหนรถบัสกูหาว่าเพิ่นบอกเก่าเด้อบ่ได้เป็นตั้งเก่าไปทำเบาหวานคุณอ่ะ มึงเวทีล้ำเกลือล้ำมือแล้วร้องเพลง
มาจากไหน
ล้ำมือร้องเพลงเสียงบ่หัดอ่ะพี่น้องร้องไปเลย แล้วก็เพิ่นเอายาอันนี้ก่อนยาเพิ่มเสียงให้กล้วยไปกับมน ให้เพิ่นกินน้ำกันมันนี่แหม่
เออ
อ๋อน่ารักที่สุดเลย
เรียกไปว่า
เอาตี
เราสู้เราได้ปีนี้เรามาล่ำในกับบุญแล้ว
ปีหน้ามึงมาแล้วสิไปน้ำได้บ่
ย่านอยู่
เอาว่าได้เด้เรามีผลงานเพลงมักเบารุ่นน้องผัวเพิ่นผ้าเป็นแต่บ่มีแม่เฮาเฮาบ่มีผู้ค้ำวงเด้
มาจากสันละ
ปีหน้ากูก็มีอยู่ดอกยิ้วแช่เขียนคือเอา
หันละเอาเรามาอยู่น้ำแล้วกะเฮ็ดแนวกินแนวอยู่ให้เราแนวกินแซ่บๆดีๆเนี่ยเถอะเว้ย
เอาเงินฟังเมียเอิญเมียหน่อยเมียหน่อยเอิญ
โอเคที่รักรอบวันทรงนี้ทรงด้าวหัวหน้า ให้ไประบายก่อนไฟอัดตันใจมาโดนเลยได้เลย
มันเป็นจังใด คันบ่าวบ่ดีคือสิมาอยู่น้ำคือยางมาน้ำกลตะกี้คือบ่อยู่หม่องเก่า คำละว่าสู่ไปความพยานฟินแลนด์ แต่ว่าสิสู่ไปน้ำกันแวนตี
อัตตะกี้จะกับบ่ได้มาจังสี่เนาะ
มันเป็นจังไดอีกตัวนี้นะ
อัตตะกี้ว่าตะกี้เฮาร้องเพลงเซลเป็นพระเอกแหม
พระเอกจังได เสียงคือยังหมาอยู่สังกะสีมันเป็นพระเอกอะไร ลำพังกูขับแวนพยานฟินแลนด์กูก็บ่กล้าร้องเพลงมึงเข้าใจบ่ เสียงร้องเพลงน้ำมือบ่ได้เตยแล้วน้ำมือเคลียร์ข่อยไม่ได้ร้อง ผมทำไมไม่ได้ร้องเพลงมานะมึงอย่าร้องมือนี่มึงอย่าร้องจะพามาเบิ่งหลายมึงมาสมาจังมือนี่งดร้องมึงมันเครียดเดี๋ยวข่อยเป็นตู้เป็นตามมันข่อยสามมือไงบักนี้
พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งคุณยิ่งจังหรือมาเบิ่งพยาบาลฟินแลนด์กันมาเบิ่งคุณยิ่งจังขอเสียงได้เร็ว
เออมาเบิ่งมึงทารา
เจ้าอย่ามาเก่งน้ำข่อย
เอาเก่งกันไหนตัวนี้
ข่อยสิไล่เจ้าหนีเด้
ไล่เอานี้
แมน
โอ้กูจะไปอยู่วงไม่ดอกสนา มึงบังก่อนเด้อ คันว่าบอกคันว่าฝากซี่แกมพี่น้องตะกี้คู่ชินจังเราเป็นคู่ได้ออกมาจากโรงเรียนย้อนว่าน้องซี่แกมมันเพียงกันพบรักที่แม่กองกันเอาบัดนี้พี่อยากเกี่ยวแบบไทยเอามาน้ำกันบัดนี้ไฟเห็นเอาแป้วมันดีน้องพี่น้องน้องซี่แกมเอาไม่ไม่นี่เป็นผู้ชายเรียบร้อยป้าดเขาว่าคอยชิปั้นเป็นพระเอกแบบพระเอกหมอลำหน่อยตกมาปีนี้เป็นกระเทยพี่น้องโอ้ย จักสีขายจังไหนบอกว่าจะท่าเล็บกับท่าเล็บบัดนี้แม่ยกกูสาดหนีเบิร์ดเป็นกระเทยปีนี้ ให้แน่แต่ปีนี้มันเปิดกว้างแบบไหนศิลปินเป็นแบบไหน FC ก็รับได้
LGBTQ
พักพักพักซัมซุง ผมพ่อมันอกหักเนาะ
โอ้ย นอ ละทาง ผู้ฟังเอ้ย นางเอ๋ยหันมาฟังเจ้าทางพี่หมอลำนี้สิได้เก่าผู้บ่าวสาวดอกสำนอยมาฟังไฟสิโอ ลำละนา เจ้าเอ๋ย แฟนเอ๋ยคำของคนมันวนเกี่ยวบ่คนทางเที่ยวไปหลายแดงเกิดเป็นคนบาปแบ่ง แค่น้องสิคอยคนนับตั้งแต่เริ่ม ต้องกันเที่ยวดอกนาลำจากปากกำดื้อนั่งไว้เป็นดอกแนวนี้หลายหลายปีว่าทันดูผู้เป็นปลื้มแต่เริ่มโตเป็นบางคนนี่บอกโอ้ คือมีโซมาทวง พอละนา เจ้าเอ๋ย
กระเทย กระเทยมาพี่น้อง
ฉันภูมิใจพอใจเมื่อเป็นกระเทยไผ่ที่บอกเยาะเย้ยก็ตามเอาไว้แต่เราเว้นป้า เลยรับอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทาต้องโดนจับแม่
แม่ค่ะ ไผ่สิเบาพูดไผ่สิบากระตางขอค้าฉันบ่สนใจเป็นกระเทยแล้วผิดมองไหนเป็นกระเทยแล้วผิดมองไหนไผ่หลับบ่ได้กระต่ายโลดเด้อสูโลกนี้ต้องหาสีสันกันบ่มีหมูกันละกะลองมาดูมาไหนบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันโมเดี๋ยวนี้ออกแม่แม่พันเพื่อนสาวทั้งงานละแตกอยู่อูอูดนตรีหมอลำบังดูขนาดหัวหน้าวงแต่ยังเป็นกระเทยแม่ที่แม่จ๋า
เป็นกระเทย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 ไผ่ที่บอกเยาะเย้ยก็ตามเอาไว้แต่เราเว้นมั่นใจของใจมวนเฮากะพากันไป สร้างความสดใสกินไข่บอก
กินไข่อยู่บอกค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับเบิดแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองกับผู้ใจตัวฉันผู้ใดเป็นการประสานเขาชนะดูผัวพ่อเด็กก็เอาย่าเมากับเมามวนกันเองฮะไปเที่ยวมันนั่นมานี่ก่อนหนาไม่ดีกับมูฉันดีนะคะที่เราขาวเดี่ยวผู้บ่าวเยี่ยมบอกลำดับออกตาลีลาชีวิตจิตใจกับเธอมันไปเลยเลยเราไม่มีปัญหามันมีให้ฉันเป็นผู้ตายจะขอยอมตายและยอมตายดีกว่าแต่พี่สาวฉันต้องเอาผัวเอาผัวเอาผัวแม่ก็ค่ะแม่ค่ะ
โอ้เฮากระเทยเต้า
โอ้โหกระเทยเต้า
เต้าพะโตมันยาวมันยืน
สาวมันโตมันยาวมันเยอะ
ซุ่มพอเปิดมาโลกความสดใส
ต้องมาเปิดโลกความสดใส
วายไม่ไงกงเห่ากันเถอะ
วายไม่ไหนก็เขากระเทย
เจ้าพวกเคยมาสั่งผ้าปอ
เจ้าพวกเคยมาสร้างภาพบัว
มีหลายนอจนหอดล้นลา
มีหลายนอจนฮอดล้นหลาย
บุญที่ยังสุขคอยได้หัว
บุญที่ยังสุขไว้ได้หัว
ท่านได้รวมแล้วจะแม่นเลือด
ท่านเดือดรวมนี่จังแม่นเลือดลาย
โอ้ละยายกระเทยมาโอ้
ขอเสียงกระเทยหน้าเวทีเลยค่ะ ใส่ละกระเทยหน้าเวที มาเบิ่งในดอกที่เสียงเป็นอะไร ว่าเสียงเด็ก เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับเป็นเอวด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันผู้ใดเก่งกันกับตาเขาเถอะนะลูกผัวพ่อเด็กเก่ายามเมากับเมามวนกันทีฮะไปเกี่ยวบ้านนั้นบ้านนี้ป้าหนาเวทีกับโมฉันนี่นะคะเสื้อเหล่าขาวเรือครูบาน้ำหอมน้ำยาหอมมาเรือ ชีวิตจิตใจก็คือมันไปได้เลยแบบว่ามีปัญหาถ้าที่ให้ฉันเป็นผู้ชายฉันขอยอมกันและยอมกันดีกว่าถ้าเดียวฉันต้องเอาผัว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 ไปยังไงค่ะ